เมื่อไม่นานมานี้นะครับแอดก็ได้หลงไปในแดนสนธยาอันหนึ่งของโลกโซเชียลหรือจะเรียกว่าเป็นมุมมืดอันหนึ่งของ TikTok ก็ได้มั้งเพราะว่าเราได้ไปเจอมาแบบวิดีโอของบุคคลที่เขาได้ไปศัลยกรรมมาหากแต่ว่ามันไม่ได้เป็นการศัลยกรรมแบบตัดหน้าให้มันดูสวยดูงามธรรมดานะหากแต่มันเป็นศัลยกรรมที่เรียกว่าอะไรทำให้แอดนอนหลับไม่ลงไปหลายวันกันเลยนะและประเด็นก็คือพอเราดูวิดีโอพวกนี้เยอะๆเข้าใช่ไหมไอ้ฟีดอ่ะมันก็คิดว่าเราชอบมันก็ส่งมาให้เพิ่มกันอีกคือแบบแอดก็เลยตั้งคำถามกับตนเองว่าแล้วบนโลกนี้เนี่ยมันได้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมคือโอเคแหละว่าการศัลยกรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราในปัจจุบันก็พอจะยอมรับกันมาได้แล้วหรือดาราหลายๆคนในยุคนี้เนี่ยเขาก็ออกมายอมรับกันนะครับว่าเขาไปทำหน้ามาตรงไหนทำจมูกมายังไงซึ่งอันนั้นเนี่ยเราก็พอเข้าใจได้ว่าพวกเขาทำให้มันได้แบบดูงามๆขึ้นมานะแต่ทว่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังมีอีกเทรนด์หนึ่งขึ้นมาก็คือเทรนด์พยายามศัลยกรรมให้มนุษย์เราเนี่ยดูไม่เป็นมนุษย์มากขึ้นนะครับผมซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่การกระทำแบบเขาเสพติดจนกระทั่งเขาไปศัลยกรรมให้หน้ามันดูเละเลอะเทอะนะแต่ว่ามันเป็นการตั้งใจอ่ะที่จะทำให้หน้าตาของพวกเขานะครับมันดูผิดเพี้ยนแล้วก็เบี้ยวไปเลยด้วยความตั้งใจอะไรบางอย่างซึ่งนั่นแหละครับผมในวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาไขข้อข้องใจกันเลยว่าอะไรกันที่ทำให้คนเราเนี่ยได้มีความคิดแบบนี้การศัลยกรรมในรูปแบบแปลกๆเหล่านั้นมีอะไรกันบ้างหรือว่าทำไมคนในยุคนี้เนี่ยเขาถึงได้แห่ไปศัลยกรรมกันเยอะมากขึ้นจนมีนัยสำคัญกันเลยนะครับเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary นะครับหรือว่ารายการสำหรับคนที่ชอบเรื่องราวแปลกๆแล้วก็ dark ๆที่จะมาเล่าให้ฟังกันแทบทุกวันเวลา 2 ทุ่มนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็กดไลค์กดติดตามกันได้เด้อ โดยแอดเนี่ยก็อยากจะเริ่มต้นด้วยวิดีโอสัก 2-3 ตัวให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้าใจอารมณ์กันก่อนว่าแอดได้ไปเห็นอะไรมาและแอดก็อยากจะถามเพื่อนๆด้วยว่า มันสวยไหมนะครับผมหรือว่าแอดอาจจะตามเทรนด์ไม่ทันกันเองยกตัวอย่างก็อย่างเช่นตัวอย่างแรกครับลิซ่า The K-pop ครับซึ่งอันนี้นี่ไม่ใช่ลิซ่าคนที่ทุกคนได้คิดกันนะแต่ว่าเราจะหมายถึง Lisa Yo นั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นหญิงชาวฝรั่งคนหนึ่งที่บางสื่อก็บอกว่าเป็นคนรัสเซียบางสื่อก็บอกว่าเป็นออสเตรเลียนะแต่ไม่ว่าเธอจะเป็นยังไงก็ตามแม่สาวคนนี้นะครับเธอก็เป็นคนที่มีความคลั่งไคล้ในเคป๊อปกันมากโดยเฉพาะ standard ความงามแบบเคป๊อปนะจนกระทั่งเธอเนี่ยรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงให้ตนเองจากหน้าฝรั่งเนี่ยก็กลายเป็นหน้าแบบศิลปินเคป๊อปกันเลยนะครับผมดังนั้นเองเธอก็เลยไปเริ่มผ่าตัดอะไรทุกอย่างที่แบบศิลปินเคป๊อปต้องมียกตัวอย่างก็อย่างเช่นทำให้ผิวของตนเองขาวทำให้หน้าดูเรียวเล็กจมูกบางมีคางเป็นรูปตัววีตาไม่โตเกินไปเหมือนฝรั่งหรือว่ามีผิวหน้าที่แบบดูเป็นกระจก bling bling นะครับไปฉีดอะไรก็ไม่รู้ให้หน้ามันดูแบบมันวาวาวขึ้นมานั่นน่ะเธอก็บินไปหาหมอขึ้นเขียงศัลยกรรมกันอยู่ หลายรอบกันเลยนะครับจนกระทั่งเธอเนี่ย ก็ได้หน้าตาแบบ ที่มันตรงกับ standard ของ K-POP กันออกมาทั้งปวงนะแต่ก็ ไม่แน่ใจว่าตรง standard อาจจะผิดสเกลกันหรือเปล่านะครับผมคือถามว่าผิวขาวไหมเนี่ยเธอก็ผิวขาวนะหน้าเรียวยาวไหมใช่จมูกเล็กไหมเล็กแต่แบบทำไมพอแอดดูแล้วรู้สึกเราอยากจะสะดุ้งหัวใจวายกันยังไงก็ไม่รู้คือมันดูไม่ใช่มนุษย์กันแล้วนะครับผมแต่ถ้าว่าเพื่อนๆรู้อะไรกันหรือเปล่าครับว่า มันได้มีหลายๆคนบนโลกเราเลยนะที่เขาเนี่ยก็ได้รู้สึกชื่นชอบในตัวแม่นาง Lisa Yo กันนะครับผมคือชื่นชอบหน้าตาแบบนั้นน่ะถึงขนาดที่ว่ามันมีบางคนพยายามจะไปหาเครื่องสำอางอะไรมาแต่งหน้าให้ตนเองดูคล้ายกับ Lisa Yo กันมากที่สุดนะครับหรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยเขาอยากจะไปขึ้นเขียงเพื่อผ่าหน้าตนเองให้เหมือนกับ Lisa Yo กันเลยนะครับซึ่งแบบโอ้ my god หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งที่มันกำลังเป็นไวรัลดังกันเลยซึ่งแอดไม่แน่ใจว่ามันไปโผล่ใน feed เพื่อนๆกันหรือเปล่านะแต่ feed แอดเนี่ยมันมีมามากอ่ะคือเพื่อนๆเคยได้ยินวิดีโอประเภทนี้ไหมครับแบบ我是宝宝刚满18岁หรือว่าวิดีโอ剛滿十八歲นะครับผมซึ่งไอ้วิดีโอนี้เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการเดินไปสัมภาษณ์หญิงสาวหลายๆคนบนท้องถนนเมืองจีนนั่นแหละซึ่งแอดก็ว่าน่าจะเป็นการจัดฉากนะและเสร็จแล้วมันก็จะมีหญิงสาวหน้าตาแปลกประหลาดนะครับหันมาพูดว่าเธอเนี่ยได้ชื่ออะไรและเธอก็剛滿十八歲หรือว่าฉันเพิ่งอายุได้18ปีเต็มอะไรประมาณนั้นทั้งที่ว่า ผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยเธอก็ดูไม่ค่อยจะ18ปีสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็น่าจะเหยียบเลข3กันไปได้แล้วแต่ว่าการที่เธอบอกว่าเธอเนี่ยได้อายุ18ปีได้ก็เพราะว่าเธอนะครับได้ไปทำการศัลยกรรมมาจนกระทั่งหน้าตาของเธอเนี่ย ได้มีความอ่อนเยาว์กันในวงเล็บอ่อนเยาว์ในรูปแบบที่พวกเธอเชื่อถือกันนะครับผมก็คือไอตอนแรกที่แอดได้เห็นวิดีโอประเภทนี้เราก็คิดว่ามันเป็นวิดีโอประเภทแบบ ใช้ฟิลเตอร์ถ่ายรูปหน้าคือดึงหน้าให้มันดูยืดๆไม่ปกติเหมือนกับหน้ามนุษย์ทั่วไปอะไรไงซึ่งบางอันเนี่ยเขาก็ใช้ฟิลเตอร์จริงๆแต่ถ้าว่ามันก็จะมีบางคนนะครับผมเขาก็ได้ไปศัลยกรรมให้หน้าตนเองน่ะได้ดูแบบเด็กที่แบบไม่น่าจะใช่แค่18นะครับผมแต่มันน่าจะถอยแบบสัก 5-6 ขวบหรือว่าทารกใกล้เกิดอะไรกันเลยเนื่องจากมันจะเป็นหน้าที่แบบเล็กๆบี้ๆแล้วก็พยายามทำให้ตาเนี่ยกลมๆโตๆกันเลยนะครับซึ่งแบบในส่วนตัวแอดนะแอดไม่รู้สึกว่าคนนี้มันหน้าตาเหมือนกับเด็กอายุ18เลยแต่มันหน้าตาเหมือนโปเกมอนอะไรสักอย่างหนึ่งมากกว่านะครับผมแต่นั่นน่ะพวกเธอก็ได้บอกว่าเธอได้เข้ากับ standard ความหน้าเด็กแล้วนะครับผมซึ่งแล้วถามว่าไอ้ standard ของความหน้าเด็กเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นพวกเธอเนี่ยจะต้องทำให้ตาของตนเองนะครับมันได้ดูโต มีหน้าที่สั้นลงและตรงใต้ตาเนี่ยมันก็จะมีแบบถุงใต้ตาที่เขาเรียกว่าอากิโยนะครับเป็นการแบบศัลยกรรมเกาหลีให้มันมีถุงใต้ตาแบบเล็กๆป่องๆออกมาหน่อยแต่ถ้าว่าไม่ใช่ตาค้ำแบบไปทำงานหนักอะไรกันมาอย่างนั้นนะซึ่งนั่นน่ะเขาบอกว่ามันจะทำให้หน้าของเราได้ดูเด็กลงได้หรือว่าไปทำให้โหนกแก้มมันดูสูงขึ้นมาที่อันนี้เนี่ยเราก็พอจะเข้าใจได้ว่ามันก็เป็นการศัลยกรรมที่เราพอจะเห็นกันทั่วไปนะหากแต่ว่ามันจะมีการศัลยกรรมอย่างอื่นอีกที่แอดต้องขอเตือนเพื่อนๆก่อนเลยว่าอย่าหาทำกันเด็ดขาดนะครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเทรนด์การศัลยกรรมหูให้มันเป็นหูเอลฟ์อะหรือว่ามีหูเหมือนกับพวกภูตพรายในตำนานของนอร์สกันนะครับผมซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นกันอยู่ในเกมแหละแบบหูกลางๆแล้วก็มีหูแหลมๆอะไรขึ้นมาใช่ไหมนั่นแหละครับผมตอนนี้เนี่ยมันมีเทรนด์ของคนที่พยายามจะศัลยกรรมให้ตนเองเนี่ยได้หูเป็นแบบนั้นกันนะโดยนิยามของการหูแบบนั้นเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงหูตนเองจากที่แต่เดิมมันพับเข้าหน้าเราประมาณ30องศาใช่ไหมก็จะไปถ่างฮะให้มันได้กางออกมาประมาณ60องศาอย่างต่ำหรือถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเนี่ยเราเข้าใจก็คือไปทำให้หูมันเป็นหูกางนั่นแหละครับผมซึ่งแบบอันนี้เนี่ยหลายๆคนฟังแล้วก็คงจะงงใช่ไหมว่าแล้วไอ้หูกางเนี่ยมันฮิตกันได้ยังไงล่ะเพราะสมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ยแอดเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนเนี่ยคงจะจำได้กันนะว่าถ้าหากเรามีเพื่อนบางคนในห้องที่มันหูกางขึ้นมาเนี่ยไอ้เพื่อนคนนั้นนะครับก็จะโดนล้อเป็นหูกางบ้างหูช้างบ้างหูดัมโบ้บ้างหรือแบบที่แอดเคยได้ยินมาคือแบบนี่ข้าขอยืมหูเองเป็นจานดาวเทียมหน่อยได้ไหมหูกางบานอะไรแบบน่าจะรับสัญญาณดีกันเลยหรือถ้าหากจะมองในหลักของโง่เฮงศาสตร์นะครับคนหูกางเนี่ยเขาก็จะถูกมองว่าเป็นคนที่ดื้อรั้นไม่ค่อยเชื่อฟังเก็บตังกันไม่อยู่เลยนะครับผมนั่นแหละในสมัยก่อนมันก็เลยมีแต่การไปผ่าตัดทำให้หูเนี่ยมันหุบลงไม่กางนะครับแต่ทว่ากลับกันเลยพอไอ้เทรนด์ของความหน้าเด็กอันนี้มาเนี่ยนะผู้คนเนี่ยก็ได้แห่ไปศัลยกรรมทำให้หูของตนเองมันได้กางขึ้นมานะครับคือยิ่งบานเท่ากระด้งเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งดีนะครับผมเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีความเชื่อแบบใหม่ๆขึ้นมาว่า หูของเรานะครับถ้าหากมันมีสเกลที่ใหญ่แบบคับหน้าเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าเราดูเล็กลงซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราก็จะดูเด็กลงด้วยนั่นเองนะครับผมมีอารมณ์แบบยุคหนึ่งที่มันมีเทรนด์การถ่ายรูปแล้วเราต้องยกมือขึ้นมา2มือวางไว้ข้างหน้าเพื่อจะทำให้แบบหน้าดูเล็กลงอ่ะนั่นนะครับมันก็คงเป็นแนวคิดเดียวกันเนี่ยแหละคนก็เลยไปผ่าตัดดัดแปลงหูตัวเองให้กลางพึบออกมาเลยนะครับผมซึ่งไอ้วิธีการไปผ่าหูให้ออกมากลางได้เนี่ยนะแอดไปดูแล้วแบบเสียวไส้มากซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าภาพบางภาพในแอดไม่สามารถเอามาลงให้เพื่อนๆดูกันได้นะจะคัดมาแค่ภาพที่มันดู ซอฟๆแล้วพ่อใหญ่เขาอนุญาตก็แล้วกัน ก็คือไอการผ่าตัดแบบนี้มันจะมีอยู่หลักๆ2แบบนะครับ คือ 1 ไปฉีดฟิลเลอร์หรือฉีดอะไรสักอย่างที่มันเป็นของเหลวเนี่ยไปเติมเต็มให้ข้างหลังหูนะมันได้อวบอิ่มขึ้นมาได้ หรือ2ก็คือเขาเนี่ยจะไปฝังก้อนอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งบางที่ก็เป็นซิลิโคนหรือบางที่ก็เป็นก้อนปริศนาอะไรก็ไม่รู้ เข้าไปอยู่ตรงหลังหูนะครับผมก็คือถ้าหากเพื่อนๆลองจับตรงหลังหูเพื่อนๆดูเนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้สึกใช่ไหมครับว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะมีกระดูกอ่อนบางๆหรือว่ามีผิวหนังบางๆที่คอยค้ำหูเราอยู่นั่นแหละครับผมเขาก็จะไปเจาะไปผ่าไปเติมตรงนั้นเลยหาอะไรไปค้ำไว้จนกระทั่งหูมันได้ถ่างมันได้กางออกมานะครับผมแต่ในตอนที่เพื่อนๆได้จับหลังหูเนี่ยเพื่อนๆได้รู้สึกยังไงครับคือรู้สึกไหมว่าไอ้เนื้อเยื่อตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะบางมากนะครับผมและเอาจริงๆก็ต้องบอกว่าตรงบริเวณหูเราเนี่ยมันก็มีเส้นประสาทอยู่อย่างเยอะมากนะที่ทำให้เวลาใครมาหยิกหูเราทีนึงหูเราจะรู้สึกเจ็บมากนะครับผมนั่นแหละความฉิบหายของเรื่องนี้เนี่ยมันก็เลยได้เกิดขึ้นเลยนะครับผมเนื่องจากว่าไอ้คนที่เขาได้ไปศัลยกรรมหูมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดถึงตรงนี้ไงคือพอหลังจากที่หูมันได้กางขึ้นมาสักนิดนึงนะบางคนเนี่ยก็จะเริ่มพูดถึงความเจ็บปวดอะไรบางอย่างบนหลังหูแล้วคือปวดหูบ้างหีลังไม่ได้ยินอะไรบ้างนะครับผมจนกระทั่งแบบหูมันได้ปูดบวมกันขึ้นมาแบบหยุดกันไม่อยู่เลยหรือว่าไอ้รายที่มันได้หนักๆหน่อยเนี่ยรายนี้เขาก็แบบไปประสบความเป็นอัมพาตเลยอะคือเส้นประสาทบนหน้าไม่ทำงานหรือบางคนก็แบบกระตุกกระตุกตาเนี่ยขยิบอยู่ตลอดเวลาจนหยุดไม่ได้นะเพราะอย่างที่บอกใช่ไหมครับว่าบนใบหูของเราเนี่ยมันมีเส้นประสาทกันอยู่อย่างเยอะเลยนะซึ่งส่วนใหญ่แพทย์ที่ดีๆกันเนี่ยเขาก็จะไม่แบบรับศัลยกรรมการผ่าตัดหลังหูอะไรกันแบบนี้หรอกนะเพราะว่าแพทย์ที่ดีๆเนี่ยเขาก็รู้ครับว่ามันเสี่ยงดังนั้นเองเราก็คงจินตนาการได้แล้วว่าไอ้คนส่วนใหญ่ที่เขาไปได้หูแบบนี้มาเนี่ยก็คือเขาแห่กันไปทำตามคลินิกเถื่อนนะครับผมแล้วมันก็มีเรื่องนึงที่แบบแอดไม่อยากจะคิดเลยก็คือ ถ้าหากวันหนึ่งอยู่ๆไอ้เทรนด์หูกางเนี่ยมันได้จบลงมาไอ้พวกคนเหล่านี้เขาต้องไปผ่าตัดเอาไอ้ฟิลเลอร์ที่มันได้ยัดหลังหูเนี่ยออกกันหรือเปล่านะครับผม แต่ถ้าว่าทีนี้เนี่ยเรามากันกับอีกหนึ่งเทรนด์ที่เขาว่ากันว่ามันน่ากลัวมากกว่าเทรนด์หูกางกันอีกดีกว่านะครับผมนั่นก็คือเทรนด์ของการทำให้ยอดกะโหลกสูงนะครับซึ่งแบบไอ้ยอดกะโหลกสูงเนี่ยมันคืออะไรกันทำไมกะโหลกเราถึงต้องสูงด้วยนะเหตุผลเนี่ยมันก็มาจากอย่างนี้ครับผมก็คือหลังๆมามันก็ได้มีความเชื่อที่ว่าไอสัดส่วนระหว่างโหนกหัวกับผมบนหน้าเราอ่ะมันจะทำให้เราดูหน้าเด็กได้นะครับผมก็คือถ้าหากเพื่อนๆลองมองหน้าตนเองแบบตรงๆลองวัดในกระจกดูนะแล้วก็วัดจากไอ้ตรงโคนคิ้วไปถึงตรงที่มีโคนไรผมเราได้งอกๆขึ้นมานะครับผมนั่นอ่ะเอามาเปรียบเทียบกับตรงบริเวณที่มีโคนไรผมนะครับไปจนสุดบริเวณสูงสุดของหัวเราเลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาตัวเลข2ตัวเนี้ยมาเปรียบเทียบกันนะครับผมซึ่ง เขาบอกว่าถ้าหากใครที่มีตัวเลขตรงโซนที่เป็นผมเนี่ยมากกว่าโซนจากโคนคิ้วถึงโคนผมได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมหน้าของเราเนี่ยมันก็จะดูเด็กลงเท่านั้นนะครับผมซึ่งไอเดียของเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะเหมือนกับเรื่องของการหูกางแหละครับที่บอกว่าถ้าหากมีอีกส่วนหนึ่งของใบหน้ามันได้ใหญ่กว่ามาอยู่ข้างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ใบหน้าของคนเรานะครับได้ดูเล็กลงซึ่ง เหตุผลนี้หรือเปล่ามันเลยเป็นเหตุผลที่แบบถ้าหากเราไปดูพวกคนสมัยก่อนหรือว่าตามหนังจักรวงกันก็ได้นะพวกคนโบราณเนี่ยเขาชอบใส่วิกทำให้หัวตัวเองมันได้ดูโตขึ้นก็เลยเขาจะทำให้หน้ามันดูเล็กดูเด็กลงหรือเปล่าแต่ก็เอาเป็นว่าเทรนด์นี้นะครับมันก็ได้กลับมาอีกแล้วในยุคนี้ด้วยคอนเซปต์เดิมเนี่ยแหละโดยการที่ผู้คนในยุคนี้เนี่ยเขาก็จะพยายามทำให้ผมของตนเองอ่ะมันได้มีมากขึ้นคือไปยีให้มันพองหรือว่าใช้อุปกรณ์อะไรเนี่ยไปเสริมอยู่ใต้ผมให้หัวมันดูนูนขึ้นมานะครับหาแต่ว่าหลังๆด้วยความที่ประเด็นนี่มันเป็นกระแสกันมากขึ้นไงมันก็เลยเกิดความพยายามเปรียบเทียบแบบว่าใครเนี่ยได้หัวโตหัวพองมันมากกว่ากันจนกระทั่งมันมีบางคนนะครับเขาได้ไปศัลยกรรมทำให้ โหนกหัวของตนเองเนี่ยมันดูสูงขึ้นมาเลยโดยการผ่าตัดเสริมกระโหลกนะครับผมใช่ครับเพื่อนๆได้ยินไม่ผิดพวกเขาเนี่ยพยายามไปผ่าเสริมไอ้ตรงส่วนที่เป็นโหนกของกระโหลกเนี่ย ให้มันได้ดูโหนกโหนกนูนนูนสูงขึ้นนะครับผมซึ่งแบบอันนี้ทำไมมันทำให้แอดย้อนกลับไปนึกถึงพวกราชินีเนเฟอร์ติติหรือว่าองค์ฟาโรห์อาเคนาเตนยังไงก็ไม่รู้ ที่มันจะมีข่าวหรือว่าเขาได้เป็นเอเลี่ยนกันนะครับเนื่องจากว่าตามภาพวาดหรือว่างานศิลปะของฟาโรห์กับฟาโรห์หญิงสองพระองค์เนี่ยหัวเขาเนี่ยจะมีความโหนกโหนกนูนนูนมาซึ่งเขาก็บอกว่านั่นอ่ะมันเป็นการศัลยกรรมของสมัยก่อนหรือว่าเป็นพันธุกรรมอะไรซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาได้ทำยังไงนะครับแต่เอาเป็นว่าคนในยุคนี้เนี่ยมันก็มีการผ่าตัดเสริมซิลิโคนนะครับเข้าไปไว้ข้างใต้กะโหลกครับผมคือแบบไอ้ตรงช่วงระหว่างกะโหลกคนกับหนังหัวใช่ไหมมันเหมือนจะมีช่องว่างอยู่นิดนึงนั่นแหละเขาก็ผ่าไปนะครับแล้วก็ฉีดหรือว่าเอาของอะไรเนี่ยไปยัดไปเสริมอะไรกันตรงนั้นเพื่อจะทำให้หัวเนี่ยมันได้ดูนูนมันได้ดูสูงขึ้นมาอีกนะครับผมซึ่งแบบ โอ้ my god แอดไม่อยากจะคิดถึงความเจ็บปวดทรมานที่จะได้รับเลยคือแค่จับไปบนกระหม่อมเนี่ยเราก็รู้สึกปวดหัวกันแล้วนะครับผมและนั่นแหละมันก็เลยมีรายงานหลายๆครั้งเลยจากคนที่เขาได้ไปผ่าตัดให้หัวตนเองเนี่ยได้โหนกนูนขึ้นมาแล้วนะว่าเขาได้รับความลำบากอะไรกันมาบ้างคือตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าพอหลังจากผ่าตัดฟื้นขึ้นมายาสลบหมดฤทธิ์อะไรเสร็จใช่ไหมคนเหล่านี้เนี่ยก็จะรู้สึกกงกงงงงวยตาอวยอึมฉุกพูดจาไม่ออกอะไรกันแบบนั้นนะครับซึ่งแบบมันก็ยังโอเคใช่ไหมถ้าหากว่าการผ่าตัดแบบนี้ในเวลาต่อมามันสำเร็จผลให้ความสวยความงามอะไรกันไปนะครับผมแต่ว่า เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงครับถ้าหากว่าไอการผ่าตัดที่เราได้ลงเงินไปกว่าหลักล้านบาทคือแอดลองไปหาราคาดูแล้วผ่าตัดแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เบาๆนะเป็นหลัก1 ล้านกว่าบาทไทยกันเลยนะแต่ว่าพอผ่าเสร็จแล้วเนี่ยหัวเรานะครับมันกลับได้เตี้ยลงเนื่องจากว่ามันมีผมหลายๆส่วนเนี่ยที่ได้เริ่มไม่งอกขึ้นมานะซึ่ง อันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงที่อินฟลูเอนเซอร์หลายคนเลยทีเดียวแหละเขาก็ออกมาบอกว่าหลังจากที่พวกเขาได้ผ่าตัดมาแล้วเนี่ยเขาก็ได้เจอกับความวินาศสันตโลบนหัวเขาเลยแหละครับผมก็คือในตอนแรกเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับหัวเขามันหนักๆตึงๆประมาณว่าแบบเรารวบหน้าม้าขึ้นแรงๆแล้วมันโดนดึงผมอยู่ตลอดเวลาซึ่งเขาก็คิดว่าโอเคละมันคงเป็นอาการปกติของคนผ่าตัดมาใหม่ๆไม่เป็นไรนะ หาแต่ว่าพอเวลามันได้ผ่านไปสักเดือนกว่าเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้นนะครับก็กลับพบว่าผมของตนเองอ่ะมันได้เริ่มหลุดร่วงลงมาอย่างมีนัยสำคัญแล้วนะคือมันร่วงเป็นหย่อมๆจนกระทั่งทำให้หัวเธอเป็นหัวไข่ดาวกันเลยนะครับผมซึ่งสาเหตุเนี่ยมันก็มาจากการที่ตรงหัวตรงนั้นอ่ะพอมันมีฟิลเลอร์หรือว่ามีสิ่งแปลกปลอมอะไรไปคั่นระหว่างกะโหลกกับหนังศีรษะเยอะๆใช่ไหมมันก็ทำให้เลือดอะครับไหลเวียนไปเลี้ยงตรงหนังศีรษะได้น้อยลงคือไปเลี้ยงไม่พอยังไงล่ะที่พอเลือดมันไปเลี้ยงไม่พอเสร็จเนี่ยผมมันก็อ่อนแอแล้วก็ได้หลุดร่วงล้านลงไปเหมือนกับผู้ชายอ่ะที่เขาเข้าสู่วัยของหัวล้านกันเลยนะและใช่ครับผมถ้าหากแอดบอกว่ามันเหมือนกับผู้ชายหัวล้านก็หมายความว่าไอ้ผมที่มันได้ร่วงไปตรงกลางกระหม่อมนั้นเนี่ยมันจะไม่มีวันสามารถงอกกลับมาคืนได้อีกเลยนะคือแบบน่ากลัวไหมล่ะดังนั้นเองถ้าสักวันหนึ่งไอ้เทรนด์นี้มันได้เข้ามาในไทยนะครับเพื่อนๆอย่าไปลองกันเด็ดขาดนะคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การอยากจะสวยอยากจะน่ารักนะบางทีมันก็ไม่ต้องไปลงทุนมากถึงกับเอาร่างกายตนเองไปเสี่ยงไปแลกก็ได้นะอย่างแบบไอ้เทรนด์หัวโตเนี่ยเอาจริงๆถ้าหากมันอยากจะทำให้หัวสูงเขาก็ไปยีผมหรือไปตีโป่งอ่ะ มันก็ทำได้แล้วป่ะหรือถ้าอยากจะเสริมความน่ารักให้กับหน้าขึ้นไปอีกเนี่ยก็ไปหาพวกแบบออปตัสที่มันเป็นแว่นตากรองแสงสีฟ้ามาใช้กันนะคือเนี่ยมันก็จะได้ความน่ารักแบบดูย้อนวัยอะไรกันแล้วนะเพราะว่าออปตัสเนี่ยเขาก็ได้มีแว่นแบบหลากหลายรูปแบบมาให้เลือกสรรกันเลยคือดูสิเนี่ยไหนจะมีเจ้าน้องแว่นชมพูออกมาอย่างแว่นมุ้งมิ้งที่เหมือนกับเจ้าอาเนียในการ์ตูนเรื่องดังอย่าง Spy Family ที่แบบใส่แล้วนอกจากจะน่ารักแล้วนะมันก็ยังสามารถถนอมสายตาของผู้คนที่เล่นมือถือแล้วก็จ้องคอมของยุคนี้กันได้ด้วยหรือว่าจะเป็นแว่นตาแบบอื่นๆที่ถ้าอยากเลือกหรืออยากสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมแถมยังมีส่วนลด FNDiary ให้เอาไปใช้กันอีกด้วยนะคือเนี่ยประเทศไทยเราก็มีของดีๆเด่นๆอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะแล้วทีนี้เนี่ยเมื่อเราพูดถึงของเรื่องดีๆเด่นๆอะไรจากไทยใช่ไหมมันก็ทำให้แอดนึกถึงไอ้เทรนด์อีกอันหนึ่งได้ครับที่เขาว่ากันว่า มันก็ได้โด่งดังโดยมีต้นกำเนิดมาจากสยามแลนด์เนี่ยแหละ ก่อนที่ในเวลาต่อมานะครับ มันก็จะแพร่กระจายไปทั่วทั้งเอเชียตะวันออกนั่นเอง ซึ่งเจ้าสิ่งที่ว่านั้นนะครับ ก็คือการผ่าตัดปากให้เป็นรูปของกระจับครับผม หรือว่าทำให้ปากตรงส่วนบนเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆกับผลไม้ที่มีเป็นรูปหัวควายกันนะครับผมแอดไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ แต่ว่าเพื่อนๆที่เป็นคนไทยเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีนะ นั่นน่ะคือเขาเชื่อกันว่าถ้าหากปากของคนน่ะมันได้ดูมีความเป็นกระจับนะครับ ปากนี้เนี่ยมันก็จะดูแบบอวบอิ่มดูทำให้หน้าหวานขึ้น หรือทำให้ปากเนี่ยดูมีมิติแต่งหน้าอะไรก็สวยมากขึ้นนะครับผม ซึ่งไอ้เทรนด์อันเนี้ยรู้สึกว่ามันจะมีมาในประเทศไทยตั้งแต่ช่วงปีแบบ 2000 ปลายๆหรือว่าต้นๆกันแล้วมั้งซึ่งแอดก็ไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนเริ่มต้น แต่เอาเป็นว่าหลังๆมาก็คือระยะ 4-5 ปีที่ผ่านมาไอ้เทรนด์นี้น่ะมันก็ได้ดังกระจายไปยังเกาหลีหรือว่าพี่จีนด้วยนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาไปรับเทรนด์มาจากทางไทย หรือว่าเขาไปเห็นดาราเกาหลีมีปากเป็นรูปกระจับ หรือที่คนเกาหลีเขาจะเรียกว่าปากเชอรี่นะครับ แล้วก็อยากไปทำตามกันที่ในตอนแรกเริ่มของเทรนด์นี้เนี่ยมันก็ยังเป็นอะไรแบบง่ายๆ แล้วก็ยังไม่ได้ extreme กันเท่าไหร่นะ คือมันจะมีแค่แบบอารมณ์แต่งหน้ายังไงให้ปากมันดูเป็นทรงกระจับมากขึ้น หรือว่าจะมีอุปกรณ์การเปลี่ยนรูปร่างของปากคนน่ะให้เป็นปากแบบกระจับชั่วคราวนะครับ ยกตัวอย่างยังจะมีท่อเลยให้กับแบบไอ้ เรียกว่าอะไรท่อเครื่องดูดฝุ่นน่ะเอาไปดูดอยู่ตรงปากแล้วดูดได้นานๆจนกระทั่งทำให้ปากมันได้เบ่งบวมมามีรูปทรงเป็นกระจับนะแต่ว่าทำไมพอแอดเห็นเครื่องนี้แล้วแอดกลับรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ไม่เอาอย่าคิดไม่ดีครับ แต่ก็นั่นแหละครับผมหลังจากนั้นมาเนี่ยไอ้เทรนด์นี้นะครับมันก็ได้เริ่มสุดโต่งมากขึ้นครับผมคือพอทำให้ปากมันเป็นกระจับแล้วมันไม่อยู่ทรงเนี่ยเขาก็เริ่มคิดว่างั้นเราก็ไปผ่าตัดปากหรือว่าเติมฟิลเลอร์อะไรให้เนื้อของปากบางส่วนเนี่ยมันดูเป็นรูปทรงกระจับกันสิซึ่งเอาจริงๆสำหรับเทรนด์นี้ถ้าหากว่าใครไปทำแบบเล็กๆบางๆพองามนะมันก็น่าจะพอดูได้กันอยู่นะแต่หลังๆนี่แอดเริ่มเห็นแล้วครับว่าไอ้รูปทรงของกระจับตรงปากเนี่ยมันมักจะเกินงามเกินไปแล้วนะและประเด็นก็คือมันเป็นคนไทยหลายๆคนโดยที่แอดไปเห็นก็คือเขาน่ะพยายามจะไปทำให้ไอ้ตรงที่มันยื่นน่ะมันก็ยื่นออกมามากเกินไปหรือตรงที่มันหดนะมันก็หดออกมามากเกินไปนะครับจนไปไปมามาแล้วเนี่ยปากกระจับมันจะดูเป็นแบบ ปากจะงอยนกกันมากกว่านะคือไม่สวยกันเลยนะครับผมแล้วข้อเสียของการผ่าปากแบบนี้ก็คือถ้าหากพวกบางคนเนี่ยเขาได้ผ่าเอาเนื้อของปากเยอะเกินไปอ่ะมันก็จะทำให้ปากอ่ะปิดไม่สนิทพูดจาแล้วก็น้ำลายหกออกมาหรือบางคนเนี่ยก็ไม่สามารถพูดคำพูดที่แบบคนธรรมดาพูดได้เพราะว่าไอ้ตรงหนังริมฝีปากอ่ะมันหายไปแล้วทำให้เขาออกเสียงตัวอักษรบางตัวไม่ได้นะครับผมแล้วประเด็นก็คือ พอจะผ่าตัดแก้ให้มันเป็นแบบเดิมเนี่ยมันก็ดันแก้ยากด้วยยังไงล่ะคืออันนี้เนี่ยมันเหมือนจะมีช่วงหนึ่งที่หมอไทยเขาก็ออกมาเตือนกันเลยนะครับว่าการผ่าปากเนี่ยมันเป็นอะไรที่อันตรายมากเนื่องจากว่าถ้าหากผ่าผิดพลาดไปทีแล้วก็การแก้ไขนี่แบบโอ้โหเรียกว่าอาจจะทำไม่ได้เลยก็มีนะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้เรามาสู่ข้อสงสัยว่าแล้วทำไมเรื่องราวของการผ่าตัดในทุกวันนี้เนี่ยมันถึงได้มีเยอะกันเหลือเกินนะครับผมคือมันไม่ใช่แบบเยอะธรรมดาเพราะคนมีตังค์มากขึ้นนะแต่มันเยอะกันแบบคนเข้าถึงการผ่าตัดกันง่ายยิ่งแบบเข้าแอปซื้อสินค้าออนไลน์แล้วก็ช็อปมาใช้กันทุกวันอะไรแบบนั้นเลยอ่ะซึ่งคำตอบเนี่ยแอดก็พบว่ามันเกิดจากการเข้าถึงการผ่าตัดแบบนี้ได้ง่ายขึ้นยังไงล่ะครับผมคืออันนี้เนี่ยแอดไม่แน่ใจนะว่าที่ไทยเนี่ยเขาได้มีหรือยังแต่ถ้าว่าที่จีนนะครับ มันจะมีแอปพลิเคชันแบบเพื่อการศัลยกรรมโดยเฉพาะเลยอ่ะซึ่งหน้าตาของแอปพลิเคชันพอได้เข้าไปอะไรนะครับมันก็จะมีหน้าตาเหมือนกับแอปขายของออนไลน์ทั่วไปของบ้านเรากันเลยอะฮะแต่ว่าไอสินค้าที่เขาได้ขายในนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่พวก ข้าวของเครื่องใช้นะแต่ว่ามันจะเป็นโปรโมชั่นของการศัลยกรรมแบบแทบทุกรูปแบบเลยนะครับที่แบบมันจะมีให้เลือกเลยว่าเพื่อนๆอยากจะผ่าตัดตาผ่าตัดหูผ่าตัดหัวบนหัวล่างอะไรกันเนี่ยมีให้หมดเลยหนำซ้ำเรายังสามารถระบุได้ด้วยนะว่าเราเนี่ยได้อยู่ตรงพิกัดไหนของเมืองนะและไอ้ตรงบริเวณรอบๆเราเนี่ยมันได้มีคลินิกอยู่ใกล้ไกลจากเราเท่าไหนมีราคาเท่าไหร่หรือว่ามันจะมีการรีวิวหมอผ่าตัดกันแบบรีวิวสินค้าเขียนกันเลยนะแล้วสิ่งที่แอดได้อึ้งมากเลยคืออะไรรู้ไหม คือในแอปนี้เนี่ยมันยังจะมีพวก AI ครับผมมาตรวจสอบวัดหน้าให้เราด้วยหลังจากนั้นมันก็จะประเมินนะว่าหน้าเราเนี่ยสมบูรณ์แบบหรือว่าควรจะได้รับการแก้ไขอะไรตรงไหนกันบ้างนะครับผมซึ่งสารภาพตรงๆว่าไอ้ตอนที่แอดไปศึกษาเรื่องนี้มาเราก็ลองโหลดแอปนี้มาเล่นกันเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันเป็นภาษาจีนนะถ้าใครจะเล่นเนี่ยต้องเข้าใจภาษาจีนกันซะหน่อยนั่นแหละ AI นะครับมันก็เลยได้ประเมินหน้าตาแอดกันมาว่ามันเป็นแบบไหนกันนะครับผมซึ่งแอดจะขอไม่บอกแล้วกันนะว่าหน้าตาเป็นแบบไหนมันคงจะเป็นแบบคุณลุงหนวดอายุ50หรือว่าอาจารย์ยอดกำลังนั่งเล่าเรื่องอยู่อย่างนั้นละมั้งนะครับผมแต่เอาเป็นว่าหลังจากที่แอปพลิเคชันเนี่ยมันได้ประเมินว่าหน้าตาของเรามันเป็นแบบไหนอะไรกันเสร็จเนี่ย ตัวแอปนะครับมันก็จะมีการจัดแพ็กเกจมาให้กับเราด้วยว่าเนี่ยเราต้องไปผ่าตัดเอาส่วนไหนเข้าหรือเอาส่วนไหนออกกันบ้างพร้อมกับเสนอแนะคลินิกมาให้แล้วก็คำนวณตังมาให้เรียบร้อยเลยนะครับว่าเนี่ยถ้าเราได้ใช้แพ็กเกจทั้งหมดอะไรนี่นะเราจะต้องเสียตังประมาณเท่าไหร่นะครับหรือถ้าหากเราไม่พอใจกับสิ่งที่ AI ให้มาเนี่ยในแอปพลิเคชันนะครับมันก็ยังจะมีบริการให้เราสามารถปรับแต่งรูปหน้าเราแบบ3มิติอารมณ์ประมาณแบบเวลาคนใช้แอปถ่ายรูปแล้วถ่ายแบบยืดจมูกยืดคาง ถ่างตาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นั่นแหละไปปรับแต่งหน้าตาเรามาให้เสร็จแบบนั้นเรียบร้อยเลย เสร็จแล้วเนี่ยตัวแอปมันก็จะประเมินว่าเนี่ยไอ้หน้าตาแบบที่เราอยากได้นะครับ มันมีแพ็กเกจมีราคาอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มีหมอคลินิกใดอยู่บริเวณใกล้ๆเราบ้างรวมถึงประเมินราคาให้เช่นกันนะครับผมคือนั่นอ่ะ มันทำราวกับว่าการผ่าตัดศัลยกรรมยุคนี้นะครับมันเป็นการช้อปปิ้งออนไลน์ที่แบบสามารถสั่งมาส่งถึงหน้าบ้านกันได้ง่ายๆแล้วครับเราก็เลยไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมกันไอ้เทรนด์ผ่าตัดโดยเฉพาะในเอเชียจีนอะไรแบบนี้นะมันถึงได้มาแรงกันมากเลยนะครับผมซึ่งแอดก็ไม่รู้ว่าไอ้เทรนด์นี้นะเมื่อไหร่มันจะได้เข้ามาในเมืองไทยนะแต่ก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าถ้าใครจะไปผ่าตัดอะไรเนี่ยก็คิดให้มันดูดีๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ยบางทีการแก้นะมันยากกว่าการไปทำอีกนะครับผมด้วยความหวังดีจากแอดมินเพจ FNDiary นะครับผมซึ่งถ้าใครมี fan art อะไรเนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook หรือว่าจะ IG ก็ได้นะครับชื่อเดียวกันเลยเด้อ FNDiary นะครับผมและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย